เอาดิ ถ้าเขาอันนี้มาล่ะอู้ถ้าเขารับอ่ะ
เออ โทรไปเลย
ดูโทรไลน์มาซ่านโทรไลน์ดูโทรไลน์มา
โทรไป
เอาดี
เอาจริงๆสาระ
เอาดีจริงเหรอ
เออ
พี่ชานสวัสดีค่ะ โอ้ยถ้าหนูร้องไห้อ่ะ
เออโทรไป
กล้าๆหน่อยดีแล้ว
หาในรูป กล้าหน่อยดีเรา
ไหนดูก่อน คิดว่าเขาจะรับปะ
เขารับไปเลย
ตอนนี้ สั่นวะ
จะกลัวอะไร เป็นไงบ้างเพื่อนที่รัก ใครอะพี่เนน้องพี่ครับแกงเก่ง เดี๋ยวล่อไว้หมดเลยเด็กในค่ายเนี่ย
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ พี่น้องขอบคุณค่ะ เอาดิ
เยี่ยม
เอาดิ คิดว่าเฮ้ยเขาก็คงงงว่าโทรทำไม
ไม่รับ
เอาดี
ไม่รับ
เขาก็คงคิดว่าโทรมาทำไมอ่ะ เฮ้ยเขาไม่รับ เขาคุยกับใครในเฟซอยู่หรือเปล่า เฮ้ยเขาคุยกับคนอื่นในเฟซอยู่อ่ะ
ทำไร เปิดกล้องดิ
เอ้ย
โอ้ย
อดี อดี โทรไลน์ไปไม่รับอ่ะ
เออ โอ้หนังอะไรวะ
โอ้
หนัง
จะนอนเฉยเลย
เขาดูในห้องน้ำเหรอ หนังญี่ปุ่น เฮ้ยบอกเรียกบังมาคุยหน่อยดิ
รับ ในไลน์ดิรับในไลน์ดิ
เรียกบังมาคุยหน่อย
เฮ้ย
อ๋อบังไม่อยู่
เอาอีกแล้ววางแล้วมาสุด
ไอเบส สาวๆอยากดูหน้า โอ้โห
อะไรอ่ะคุณบอกแบ็กอะไรของคุณ
เอออะไรของคุณ
เอออะไรของเขา
เฮ้ย เรียกเบสมาคุยหน่อย
อะไรของเขาวะ
โคตรแปลกอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมีน้ำตาแล้วเนี่ยล่าสุด
ฮะ อ๋อ เศร้าเศร้าไข่นอกไข่ยะอันนี้เหรอ อ๋อ ไก่ทอด ปะนะ
มีน้ำ
มึงดูก่อน ไปเอาแป้งมา ไป
อะไรเป็นอะไร
เอาแป้งมา เร็ว
โอ้ หาเครื่องอุตส่าห์
เร็วไปเอาแป้งมา
อ่ะอ่ะอ่ะวาดแมวนะเอาแมวเอาแมวนะห้ามแกล้งเยอะห้ามแกล้งแรง
ไม่ ทาหน้าเลย เอาอีก ทาหน้าเลยไม่แมวอีก
โอ้ เยอะไปป่ะเอ้ย
โอเค ปาหน้าเลย เร็ว
ป๊อกแป๊กจำไว้นะ
ทีเดียวทีเดียว ทีนี่ทีเดียวแล้วก็ลูบลง
โอ้โห ลงลง
เร็ว
โอ้เขินอ่ะวางสายป๊อกแป๊กก่อน
ไม่ทีเดียวลูบลงเร็ว
วางสายป๊อกแป๊กก่อนโอ้
เร็ว เอาให้ดูแบบนี้เลย เอาเร็ว
หนึ่งสองสาม
เร็ว
โอ้แกล้งกันชัดๆเลย หนึ่งสองสาม
เร็วเร็ว
เออ หนึ่งสองสาม โอ้ พักพัก รอแป๊บ
รอแป๊บ น้องบอกรอแป๊บ
ทั้งที่รู้ ว่าเธอนั้นเป็นของเขา ในห้ามไม่ฟังใจเรายังคิดถึงเขาและคอยห่วงหา ทั้ง
เฮ้ยอย่าไปล้างดิ
ที่รู้ เป็นได้แค่ชู้สายตาคงหมดวาสนา คงทำได้แค่มองผู้ชายคนนั้นเขาคงทำบุญล้านแสนจึงได้เธอมาเป็นแฟน
โอ้ ป๊อกแป๊กถูกใจ คุยกับคนไหนไล่เลย
ว่าแค่ใน ของ จะไม่เป็นตัว
ใจร้ายจัดเลย
พี่เปล่านะพี่เปล่า
ก็เป็นแค่ตัวสำรองไม่มี
ใจร้ายจัดเลย ป๊อกแป๊กทำไมเป็น คนอย่างนี้ยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยพี่นะทำไมล้างออกอ่ะไม่น่ารักเลยมาล้างออกอ่ะ
เอาดี เดี๋ยวมาเถอะ
หรือล้างออกไม่ล้างออกก็น่ารักครับสำหรับเราเสมอเลย
โอ้ย
ฉัน
ขอบคุณค่ะ
แก แล้วนะไม่ยกให้ใครก็มีแค่แกคนเดียว
เอาดี ทำไมอ่ะทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
อ้าว
อันนั้นแค่งาน
อ้าว
อ๋อ
แต่
โอ้
ถ้าพี่ฟ้าอันนั้นตลอดชีวิต
โอ้ย
ขนาดไม่ใช่
เอาดี ฉันพี่แกตรงไหนฉันอายุเท่าแก
อะไรไม่แต่
ลืมแล้วมั้งเราอายุเท่ากัน
ว่า ติดอยู่อย่างเดียวอ่ะพี่ฟ้าเจ้าชู้ไง
ใครเจ้าชู้กันแน่
พี่ฟ้าเจ้าชู้
โอ้อย่าให้พูดด้วยว่าพูดแล้วเจ็บใจ
พี่ฟ้าก็เจ้าชู้
ไปอ่านในแชท ไปอ่านในแชทใหม่ไปอ่านในแชทใหม่ ไปอ่านในแชทใหม่ใครทำเจ็บใจล้างออกทำไมยังไม่ทันแคป ส่งให้ปอนดูเลยทักไม่ต้องแคปให้ปอนดูนะ
แค่
อย่าหานะ
ปอนคือใครวะ อ๋อ
เพื่อนผู้หญิงไง ไอเน็ตไอดอลไง
อ๋อ
ฝึกไว้ฝึกไว้
ปอนไหนวะหน้าปอนชื่อคุณ
ไอปอนไง
คนหน้าอ้วนๆป่ะ
พี่นี่เขาอัดนะ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
ดักอยู่
ที่เสริมจมูก
ใคร
บอลพี่บอล
คนไหนวะ หน้ากลมๆมะ
มันเลย
นี่
อ๋อรู้จักเออรู้จักเออไม่รู้จักหรอกเคยเห็นอยู่เขาทำอยู่ แต่ก่อนดู YouTube อยู่ที่มันทำ YouTube
เออใช่ดัก
โอ้โหไม่รู้เลยไง ไม่รู้เลยไงเพื่อนกันอ่ะไม่รู้เลยไง
อ๋อเพื่อนเขาโคตรเจ้าชู้อ่ะ
อะไรไม่ต้องมาพูดเลยแกไม่ต้องมาพูดเลยฉันงอนแก
อ๋อขอโทษครับพี่รัก
โอ้ย
อ้าว
ฉันเหลือแกไปแล้วนะไม่ยกให้ใครก็มีแค่แก
ไม่ใช่พี่ปอนพี่ปอน
อะไรนะ
พี่ปอนไม่เจ้าชู้เขาไม่ได้ว่าพี่ปอนเขาว่าเนี่ยคนข้างๆเนี่ย
ขอบคุณนะคะ user ทุกคนขอบคุณ
หวานกันจังเรียกทุกคนว่าที่รักไอ้แป๊กมึง
โอ้โห ปอนอะไรอยู่
อะไรพี่ผมเรียนแต่พี่ฟ้านี่น่ารักแต่ตัวเองที่รักเนี่ย
ว่า ว่า ระวังเกมนะเอ้า
อะไรไปอ่านในแชทก่อนไปอ่านในแชทก่อนใครเป็นคนผิด
อะไรเธอเทเราแบบ
โอ้
โอ้โหเธอเทเรา ป๊อกแป๊กอย่าพูดนะ
ไม่ตัวเองเทเขา
ลบเฮ้ย
เขายังไม่ได้เทเลย
เขาถามว่าลบแชทยัง
ไม่เคยลบชัดเพชรอ่ะ
ยัง
เก็บไว้เป็นความทรงจำตลอด
ไม่ลบ เอาดี
ด้วย
อย่ามาพูดเถอะ
ปักหมุดเช็ดแม่เช็ดหักด้วย
อย่ามาพูดเถอะ แชทใครอ่ะอัน้นี้แชทใครอ่ะอันนี้
โอ ย
โอ้ยโอ้ย
แชทใครอ่ะ
ไอ้แบ็คโดนแกงแล้ว
ไอ้ครับเนี่ย
ใครเป็นคนผิดคะ ใครเป็นคนผิดอ่ะ
พี่บอกเลยกรุงเทพแถวนั้นไม่ไกลเลยถ้าบอกว่าคิดถึงอ่ะ
อย่าสั่ง
โอ้ย
โอ้ยมากับพี่เนยบ่อตก
เอ้ย
ใช่ใช่ไปตกกุ้งกับพี่เมย์ไง
กุ้งอ่ะ เออมาลังสิตน่ะเดี๋ยวไป
พี่เนยอ่ะ ไม่เขาอะไปส่งพี่เนยที่ร้านนวด
เอ้ยปอจะปุ้ม
<laughs> ร้านนวดมาซ่า ร้านนวดว่ะเอาว่ะร้านนวดว่ะ
ไปแล้วไปแล้ว แยกย้าย
โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
เดี๋ยวก็เจอกัน ฟ้าออกให้ด้วย โอเค
โอเคปุ๊บไปเดี๋ยวเจอกัน
ฝันดีน้อง
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค
โอเคโอเคพี่ฝันดีขอบคุณค่ะขอบคุณยุทธฝั่งนู้นด้วยนะคะ
โอเคน้อง บ๊ายบายน้อง
บ๊ายบาย
ดีครับ